สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็เป็น มาจาก ฮูหลีนะคะ แล้วเข้าเมืองไทเปแล้ว วันนี้เรามากินอาหารเย็นที่ ไฟดีดีมี ไม่แน่ใจว่าอ่านว่าอะไรนะคะ จะให้ดูว่ามันเป็นแบบโรงแรมแบบ X-Tag สวยมาก จะพาชมแล้วกันนะคะ ว่ามันเป็นแบบไหนยังไงนะคะ นี่แค่เห็นนี่ก็สวยแล้ว นี่คือประตูนะคะ ทางเข้าเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวเราพาไปดูอื่นอีก เนี่ยค่ะ ก็คือทุกอย่างมีราคาจะติดราคาไว้เลย อย่างแบบภาพวาดชิ้นนี้เนี่ย200,000 กว่า ก็จะสวยมากๆ ให้ดูอย่างอื่นเพิ่มเติมนะคะ เรากินข้าวอยู่ชั้น2อย่างเงี้ยคือ200,000 200,000 เงินที่นี่นะคะ มีสวยเยอะแยะเลยมากมาย เดี๋ยวพาชม สวยจริงๆเลยอ่ะ เดี๋ยวให้ดูเพดานก็สวยนะคะ เขาทำแบบ มันเป็นแบบดีไซน์ แล้วเราให้ดูมันก็จะเป็นรูปภาพ งานนี้เพดานปึ้ง เห็นปะเพดานสวยมาก เดี๋ยวเราห้องน้ำก็ยังสวย เดี๋ยวเราพาชมข้างบนอีกนะคะ เดินช้าๆเป็นนี่ห้องน้ำ อันนี้ก็คือเป็นโต๊ะ อันนี้คือบันได ที่สวยสุดที่จะนำเสนอนะคะ ก็คือนี่ข้างล่างสวยมาก เห็นเปล่า เห็นสิ แล้วข้างบนก็จะเป็นอย่างนี้ ปึ๊บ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  บรรยากาศก็สวย แต่ละชั้นก็จะมีแบบ นี่เราขึ้นบันไดเพราะเรากินชั้น2แต่ระหว่างย่อยเพราะอาหารเราเยอะมาก เราค่อยพาไปชม ตอนที่แบตจะหมด มาเข้าต่อด้วยแล้วคืนนี้เราจะไปเดินไนท์พลาซ่า อันนี้เราชอบมากเลยอ่ะ มันสวย เราให้ดู มันสวยมากๆเลยอ่ะ ข้างบนเพดานนี่คือเพดานนะ ในบันไดปึ๊บ ระหว่างบันไดก็จะมีปุ่มปุ่ม ปุ่มปุ่มปุ่ม ปุ่ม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 
要测算，相当于。
อันนี้ก็คือเรากินอยู่ชั้น2นะคะ นี่ก็จะมีรูปสิงโต โอเค เดี๋ยวแบตจะหมด เผื่อมีเวลาจะถ่ายรูป ตลาดไนท์พลาซ่าให้ชมนะคะ นี่ชุบ สวยมาก บ๊ายบาย